บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดวันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกหก เงินเข้า สี่ร้อยสิบห้า บาท ดูเลยตัวคุณได้กี่บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดครับ ในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้จะมีเงินเข้าเพิ่มให้ สี่ร้อยสิบห้า บาทนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าคือเงินอะไรนะครับ สำหรับเงินตรงนี้เนี่ยทุกวันที่ สิบแปด ของทุกเดือนนะครับ คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์นะครับ จะมีการให้เงินนะครับ ค่าน้ำกับค่าไฟนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย จะรอบนี้นะครับ ปกติแล้วจะเป็นการให้คุณจ่ายไปก่อนและรัฐจะคืนให้ แต่รอบนี้ถ้าคุณใช้ไฟ ไม่ถึง สามร้อยสิบห้า บาท ใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท คุณใช้ไฟฟรี ไปเลยนะครับ ก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ บิลไม่ต้องมันจะไม่มีบิลมาเลยนะครับ ก็คืออาจจะมีบิลแต่ว่าไม่ต้องจ่ายนะครับ เพราะว่ารัฐจ่ายให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนค่าน้ำประปา ถ้าคุณใช้ไม่เกินนะครับ สามร้อยสิบห้า คุณเนี่ยจะได้ลด หนึ่งร้อย บาท ก็คือสมมุติว่าคุณใช้ สามร้อย บาท เขาก็จะลดให้ หนึ่งร้อย บาท คุณก็จะจ่ายเพียงแค่ สองร้อย เป็นค่าน้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องจ่ายไปก่อน แล้วเดี๋ยวรัฐก็จะคืนให้เป็นระบบ e-money ซึ่งจะใส่ในบัตรประชาชนให้กับคุณ นั่นเองครับ อยู่ในกระเป๋าช่องกระเป๋าเงิน e-money นะฮะ ซึ่งเงินตรง e-money เนี่ยคุณสามารถเช็คตรวจสอบยอดเงินได้นะครับ ผมเคยทำคลิปวิธีอธิบายไว้อยู่ว่าจะตรวจสอบอย่างไรนะครับสำหรับเงินในส่วนตรงนี้ที่เก็บใน e-money ของบัตรประชาชน สามารถไปดูได้เดี๋ยวหลังวิดีโอนี้ใส่ไว้ให้ แต่ในคลิปนี้ครับวันที่ สิบแปด ในเดือนกันยานี้ ก็จะ นำมาบวกกันนะครับ ก็คือเอาค่าไฟกับค่าน้ำมาบวกกัน ทั้งหมดเนี่ย จะเป็น สามร้อยสิบห้า บวก หนึ่งร้อย เป็น สี่ร้อยสิบห้า บาทที่คุณจะได้นะครับ แต่ต้องบอกครับ อันนี้ไม่ได้ได้เป็นเงินสด แต่ได้เป็นใช้ไฟฟรี ใช้น้ำ ส่วนลด หนึ่งร้อย บาท แต่ห้ามใช้เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับ เมื่อไหร่ใช้เกินก็จะไม่ได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้ไปนั่นเองครับ นี่ข้อมูลล่าสุดครับที่นำมาฝากกันสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ สิบแปด กันยายนก็จะได้ตามนี้ ส่วนรายละเอียดต่างๆอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็จะนำมาฝากในคลิปถัดๆไปนะครับ ล่าสุดเนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ถ้าคุณมีบัตรเก่าใบเดิมอย่าเพิ่งทิ้งบัตร ล่าสุดมีคนมีเงินเหลืออยู่ในบัตรเนี่ยเป็นหมื่นกว่าบาทเลย ไม่แน่อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ ลองไปเช็คดูหลังวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมพิมพ์มาสอบถามกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ